ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง No Name X Z กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับในเกม A One Piece Game กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบใหม่ล่าสุดนั่นคือคิโคคุหรือว่าดาบของรอนั่นเองนะครับผมโอ้ว้าว ดูครับโมเดลยังสวยอ่ะแบบ โคตรสวยอ่ะ ก็ดาบก็จะประมาณนี้นะ ดาบยาวใช้ได้นะครับผมไม่มีลายดาบหรือว่าคลื่นดาบใดๆนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง skill กันเลยนะฮะ ฟันธรรมดาเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าใช้ผลโอเปเนี่ยไม่แน่อาจจะเป็น combo ได้ด้วยนะ โอเคเรามาลองกันเลยดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวหาที่ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะมาลอง skill Q กันเลยนะครับผมชื่อว่า Election Shot นะครับผม อ่ะอ้าว โอเคเราลองเลยดีกว่า ลูมจริงๆโอ้โหยัดแค่ ยังโหดอ่ะไอ้เหี้ย มันโหดมากเลยคนดูทุกคนอ่ะแบบ เอาใหม่ 3 2 1 ชิ ละเอียดละเอียดทุกตัวทุกตัวเน้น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 ในวงเน้นเน้น สับสับ มัน เยี่ยมันโหดไปเปล่าวะ เอาสปอน skill 2แล้วช่างมันเถอะไม่งั้นตายเหี้ยโหดคุณดูคือแบบ skill มันคือแบบ ทุกคนที่อยู่ในวง room อ่ะถ้าอยู่ในวงอ่ะจะโดนหมดทุกคนเลยเว้ยคือแบบมันทั้งร้อยทั้งร้อยถ้าอยู่ในวงก็คือโดนหมดอ่ะเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะ3 2 1 ชิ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 ไอ้เหี้ย อีกรอบนึงชิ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 อุ้ย ขนาดตายยังฟันได้อีก โคตรตึงโคตรโหด เฮ้ยมันโหดมากก็ดูโคตรโหดดาบใหม่แม่งโหดโอวีจัด โอ้โหโหดจัดประหลัดบอก ชิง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  ดูมันวับ เฮ้ยมันโหดจังวะ โอ้ damage อยู่ที่ประมาณ 12,000 นะครับผมของผมนะเพราะว่า stat ผมอยู่ที่550ประมาณ505 560นะครับผมนิดเดียวเองก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะ stat ต่ำถึง 2,000 โอ้โหโคตรโกโอเคต่อไปเป็น skill V นะครับผมดูเดี๋ยวลอง skill E กันนะครับผม ก็ skill E เป็นการกาง room แล้วก็ใช้ ปราณวารีรูปแบบที่11ไม่ใช่นะครับผมมันคือกระบวนท่าอะไรสักอย่างเนี่ยชื่อว่า อะไรวะ เซสชั่นช่างมาเถอะอ่านว่าไงไม่รู้แต่มันแรงมาก เนี่ยก็ดูตีละ 4,400 หลายฮิตอะแบบ หลายฮิตมากประมาณ damage ประมาณ 30,000 นะแค่ผมแบบค่า support 560อะแล้ว damage เกือบ 30,000 นะมันโหดมากนะ เพราะว่าผลสั่นของพี่1,600 stat 1,600เนี่ยเครื่องมาคีเนี่ย damage แม่งอยู่ที่30,000อะแล้วอันนี้500กว่าเนี่ยค่า stat 560เนี่ยมันจะขนาดไหนว่าถ้าเรา stat สัก1,000 1,800อะ2,000อะคิดดูดิ ไม่ดีว่ามันอาจจะฟันทีละ20,000เลยนะมึงเอ้ยแล้ว7ฮิตก็มาโอ้เป็นแสนนะคนดู คือแบบยังโหดอะ skill เนี้ย แบบโหดมากนะแล้ว cooldown ดูดิยังไว cooldown ไวมากเดี๋ยวเรามาลอง cooldown แล้วมันจะ cooldown กี่วินะครับผม เราไม่ไปชิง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  เดี๋ยวไล่ยิง ที่เราลอง skill cooldown กัน จะเสร็จ 1 2 3 4 5 6 5วิประมาณ5วิ cooldown เย็ดขี้5วิ cooldown แม่ง AFK ได้เลยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอเคต่อไปเป็น skill E นะครับ skill E 1 2 3 4 5 6 6วิครับผมประมาณ6วินะใช้ได้6วิ ดูมาดูกันว่ามันจะลอง AFK ได้หรือเปล่าคน ดาบรอนะเดี๋ยวไปลองกัน เราจะไปยืนข้างบนนี้นะฮะก็ดู <coughs> แล้วมาดูว่ามันจะ AFK ได้ไหมถ้า AFK ได้เป็นดาบที่โหดที่สุดนะครับ3 2 1จริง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 เฮ้ย AFK <laughs> ได้สัตว์เฮ้ยมันกลับมาที่เดิมดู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  ดูดูดูแนะนำตอนนี้แบบไปฟันให้ใช่กดอาคิดสังเกตแล้วก็ฟันนะจริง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 อุ้ยตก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  เอ้ยกูดูไม่โกงอ่ะ skill E มันจะเดี๋ยวมาลองดู skill มันจะโดนถึงข้างล่างหรือเปล่านะเอาใหม่นะ3 2 1รวมมันจริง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  เอาต่อไปเป็น skill E เฮ้ยไม่โดนอะ skill E น่าจะโดนแค่ข้างบนนะครับเพราะว่า room ไม่ถึงนะแต่ skill นี้โดน skill Q จริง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  ยิ่งโหดจัดเลยก็ดูเถื่อนอะไม่เถื่อนจริงโคตรคุ้มอะแนะนำให้ไปลงดันนะครับ 1%แล้วไงแต่แม่งโหดสัตว์จริง โหดกว่าทุกดาบเลยผมการันตีเลยดาบนี้โหดที่สุดในเกมแล้วตอนเนี้ยจริง ถ้ายิ่งใช้ผนเป็น combo นี่มึงเอ๋ยโอ้ยไม่อยากจะคิดภาพ โอ้โหยังโหดโอเค ก็การรีวิวก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง No Name XZ นะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับไปหากันใช้กันด้วยนะฮะไม่โกงจริงอันนี้โกงจัดเลย